เมื่อบุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ทำลายปีเก่าและปีใหม่ ไม่เหลือเชื้อ นั่นแหละพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่นแหละพระจิตอรหันต์ ทำลายปีเก่าและปีใหม่แล้วก็เพียรพยายาม เมื่อบุญกุศลมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ไม่มีปีเก่าปีใหม่แห่งสมมุติทั้งนั้น เหลือแต่ จิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เห็นร่างกายยังอยู่ก็ไม่มีปีเก่าปีใหม่ เพราะจิตนั้นไม่มีปีเก่าปีใหม่แล้วพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกทั้งหลายไม่มีปีเก่าและปีใหม่แล้ว เห็นไหมล่ะ สง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดปีเก่าปีใหม่สมมุติของพวกเราพระองค์ก็เสมอต้นเสมอไป ปีเก่าไม่ใช่ว่าอีกอย่างหนึ่งปีใหม่อีกอย่างหนึ่งไม่มีพระพุทธเจ้านี่เสมอต้นเสมอปลายมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีไม่ว่าปีเก่าและปีใหม่นี้คือพระจิตที่ข้ามโลกข้ามสงสารข้ามปีเก่าปีใหม่ไร้สมมุติไม่มีสมมุติเข้าไปแอบแฝงในพระจิตที่บริสุทธิ์อีกแล้วนั่นเป็นอย่างนั้น แต่ต้องฝึก ไม่ฝึกไม่ได้ มันต้องฝึกข้ามปีข้ามเดือนข้ามปีเก่าเข้าปีใหม่ข้ามปีเก่าเข้าปีใหม่ แม้ใช้สมมุติให้มันถูกก็ข้ามวันนี้เข้าสู่วันวันพรุ่งนี้ นี่ใช้สมมุติให้มันถูกอย่างนั้นเวลาที่หลวงปู่ทำเพียรใหม่นี่เราทำเพียรใหม่นี่เราจึงไม่นอน ช่วงเที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่ง เราต้องข้ามปีเก่าหรือวันเก่าเข้าสู่วันใหม่ เนี่ย นี่หลวงปู่ประพฤติปฏิบัติมาแล้วจึงสอนลูกหลานได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ใช่ว่าสอนคนนั่นคนนี้ตัวเองทำไม่ได้ ทำมาแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาส ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเองดีแล้วจึงสอนคน ฟากแต่คนนั่นฟากมนุษย์ เทพบุตรเทวดานู่นเราสอนได้หมดนั่นน่ะ สติกำลังปัญญาเมื่อมันถึงขั้นนั้นมันต้องเป็นอย่างนั้นนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย โหยเรานี่เราจะไม่นอนในปีนี้จาก ห้าทุ่ม เที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่ง